วัสดีครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาพบกับไมค์ลอยจากแบรนด์ Razer นะครับชุดนี้ก็จะมีชื่อรุ่นว่า WM-K610 นะครับชุดนี้จะเป็นไมค์ลอยคลื่นความถี่ UHF ช่วงความถี่ก็จะอยู่ที่ 803.3 ถึง 805.7 ครับอุปกรณ์ที่เราจะได้นะครับสำหรับชุดนี้แน่นอนว่าจะมีเป็นไมค์ลอยแบบมือถือให้เรา 1 คู่เลย แล้วก็มีเครื่องรับสัญญาณ 1 ตัว พร้อมกับเสาสัญญาณ 2 ต้นครับซึ่งทาง Razer ก็ให้ปีกยึด rack มาด้วยนะครับใครที่ต้องการนำไปเข้า rack เนี่ยก็สามารถติดปีกนี้แล้วก็ไปยึดกับ rack ได้เลยแล้วก็มีสายสัญญาณให้ด้วยครับ1เส้นสุดท้ายก็จะเป็นคู่มือการใช้งานภาษาอังกฤษครับเดี๋ยวมาดูกันที่ตัวเครื่องตัวรับกันสักนิดนึงนะครับซ้ายมือของท่านผู้ชมนะครับก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับถัดมาเนี่ยก็จะเป็นหน้าจอแบบสีสวยงามเลยเป็นจอ LCD ถัดจากหน้าจอก็จะเป็นปุ่มสำหรับปรับขึ้นลงและเซตแล้วก็ปุ่ม sync นะครับแยกกัน2 Channel โดยบรรทัดด้านบนจะเป็นของ Channel ที่ 1 ด้านล่างจะเป็นของ Channel ที่ 2 ครับขวามือสุดก็จะเป็นสวิตช์สำหรับเลือกกรุ๊ปในการใช้งานนะครับก็กดขึ้นลงได้เลยเลือกกรุ๊ปที่เราใช้งานได้เลยถัดมาด้านหลังก็จะมีจุดที่เราใช้สำหรับเสียบเสาสัญญาณทั้ง 2 ต้นนะครับแล้วก็จะมี Output แบบ XLR 2 ช่องแล้วก็เป็น Mix Out นะครับอีก 1 ช่องให้เราด้วยครับส่วนการปรับ Volume เนี่ยก็สามารถปรับได้จากปุ่มเล็กๆที่อยู่ด้านหลังก็จะแยก Channel กันได้เลยนะครับเป็น Volume A แล้วก็ Volume B ครับวิธี sync ใช้งานก็ sync กันง่ายๆครับที่ตัวไมค์เนี่ยจะมีสัญลักษณ์ IR เขียนอยู่ซึ่งที่ตัวรับก็จะมีจุดที่เป็น IR เขียนอยู่เหมือนกันนะครับเวลาเรา sync เนี่ยเราก็หันตัวไมค์เข้าที่จุด IR ตรงหน้าตัวเครื่องแล้วก็กดปุ่ม sync ได้เลยเราอยากจะ sync Channel ไหนก็กดของ Channel นั้นนะครับเขาแบ่งกันไว้แล้ว
ครับพอ sync เสร็จเรียบร้อยนะครับ เสียงก็จะออกแบบนี้เลยครับ สิ่งที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ ลองฟังกันดูครับ เช็คทดสอบ 1 2 3 4 สวัสดีครับ 1 2 3 4
ครับผมก็ฝากกันด้วยนะครับสำหรับไมค์ลอยจาก Razer รุ่น WM-K610 ชุดนี้ใครที่สนใจเหมือนเดิมเลยครับสามารถสแกน QR Code ที่อยู่ด้านล่างหน้าจอตอนนี้เพื่อเข้ามาสอบถามรายละเอียดสั่งซื้อกับทีมงานได้เลยยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ